สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ การหั่นหมูนะครับ เนื้อสันใน ของชมพู่นะครับ วิธีการหั่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มรีวิวแล้วนะครับ ครับ แล้วก็เราจะมีเพลงประกอบให้ด้วยนะครับ ระหว่างหั่นนะครับ อยากฟังไหมครับ โอ้จะพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปของใครกันแน่ เนี่ยนะฮะบางฮาซันก็บางฮาซันเถอะ
เราต้องมาถ่ายจากตรงนี้มาจะจะจะเห็นมากกว่าเห็นชัดกว่าตรงนี้สวยกว่าพี่โอมุมย้อนเข้าไปข้างบันไดไม่สวย
ถ่ายแล้ว
หนูถ่ายวิดีโอได้ นั่นแหละต้องมุมนี้ไปตรงนู้น
โอเคครับ อย่างนี้ ถ่ายต่อไปเลยนะ
เดี๋ยวเราเราทิ้งไปก่อน
โอเคครับ
บีทำอย่างนี้